กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทุกคนที่ถามเข้ามาพี่เยอะมากนะครับ ว่าพี่เบียร์หายไปไหนนะครับ ผมก็พี่เบียร์ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็ป่วยด้วยนะครับ ผมพูดง่ายๆว่าไม่สบายนี่แหละครับ เสียงผมก็หายหายมามานี่แหละครับ ทุกคนผมไม่ค่อยสบายนะครับ ทุกคน จะมาหาว่าพี่เป็นติดโควิด ติดโรคอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็ป่วยธรรมชาติเนี่ยนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันบ้างนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วที่สำคัญอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวนะครับ เพราะว่าใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับ ผมของเดือนหน้านี้นะครับ ผมอากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเย็นทุกวันทุกวันพยายามหาเสื้อกันหนาวมาใส่นะครับ ทุกคนครับก็วันนี้พี่จะได้กลับมาทำคลิปทุกวันให้น้องทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอโทษนะที่หายหน้าไปนานนะครับทุกคนผมจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นนะครับผมมีเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดตามช่องผมด้วยนะครับ